สวัสดีครับผมบักยงมินเอกอัครชุตทศเกาหลีครับหลังจากได้ตำแนหน่งม่ที่ประเทศไทยผมก็ทั้งใจเรียนภาษาไทยการเรียนภาษาไทยนั้นช่วยให้ผมเรียนดูวัฒนธรรมไทยได้มากขึ้นและลงรักเสน่น์ความแพงใต้ด้วยชาปยางยิ่งผมชอบลำงแปลงไทยครับ Yeah. me